ครับวิกฤตเจอจ่ายจบเนี่ยถ้าจะพูดถึงการเป็นโดมิโนมันก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นมาได้แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการในปัจจุบันนะครับว่าจะหยุดเรื่องโดมิโนได้อย่างไรบ้างผมว่าก็คงจะเป็นเรื่องในการเตรียมตัวสื่อสารหรือว่าการมองว่าเราจะหยุดตรงนี้ได้อย่างไรเราคงต้องมองในแต่ละบริษัทหรือว่ามองแต่ละจุดนะครับเพราะว่าเราผมเชื่อว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับประกันโควิดเอง ก็ไม่ใช่ประกันโควิดเจอจ่ายจบเพราะประกันโควิดเองก็มีอยู่หลายชนิดนะครับเจอจ่ายจบเองก็ไม่ได้เป็นเจอจ่ายจบทุกบริษัทที่ขายนะครับแล้วเจอจ่ายจบที่ขายเองก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นการขายแบบเจาะจงโดยเฉพาะเพราะว่าบางบริษัทเวลาขายเจอจ่ายจบบางทีเขาขายพ่วงกับอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ในมุมของตัวแบบประกันเจอจ่ายจบมันเองเนี่ยก็คงต้องดูครับว่ามันเจอจ่ายจบเป็นสัดส่วนเยอะแค่ไหนของตัวประกันโควิดของมันเองและเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของการที่ขายธุรกิจมาทั้งหมดเลยบางทีอาจจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้ง portfolio ที่เขาขายประกันรถยนต์ไปด้วยอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง แล้วเจอจ่ายจบของมันเองถ้ามันมันเหมือนกันนะครับว่าขายแต่เจอจ่ายจบล้วนๆเลยโดยที่สมมติโคม่าอยู่นิดเดียวค่ารักษาพยาบาลอยู่นิดเดียวอันนั้นผมเรียกมันว่าเจอจ่ายจบแบบเอสเพรสโซ่นะครับมันไม่ใช่ลาเต้แต่จริงๆที่เวลาเวลาออกแบบประกันที่บริหารความเสี่ยงจริงๆมันก็จะมีการวางแผนกันอยู่ว่ามันจะสัดส่วนผสมกันเท่าไหร่เป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในเวลาจะออกแบบประกันด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นมันคงจะต้องดูเรื่องของสถานะทางการเงินในแต่ละบริษัท ในธุรกิจประกันเนี่ยมันก็จะมีตัวหนึ่งที่มันเรียกว่าเงินดำรงกองทุนความเสี่ยงขั้นต่ำซึ่งเขาเรียกว่า ซี เอ อาร์ Ratio หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Capital Adequacy Ratio ก็คือเหมือนกับแบงก์นะครับหรือธนาคารที่เขาต้องบอกว่าคุณจะต้องมีส่วนเกินของสินทรัพย์ที่เกินหนี้สินเนี่ย นะครับก็คือว่าง่ายส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับมีส่วนเกินเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับเป็นส่วนเกินเนี่ยเป็นเท่าไหร่หรือเป็นกี่เท่าของขั้นต่ำที่คอพอตั้งเอาไว้ตรงนี้มันก็เลยเป็น ratio สัดส่วนถ้าสมมติยิ่งเยอะก็ยิ่งดีและทางฝั่งของฝ่ายกำกับหรือดูแลตรงส่วนนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีการบังคับอยู่แล้วว่าต้องโพสต์ลงใน website ทุกๆไตรมาส เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถจะเข้าไปดูใน website ของบริษัทที่เราซื้อประกันตัวเองได้ว่า ซี เอ อาร์ ratio เป็นเท่าไหร่ นะครับและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องโดมิโนตรงจุดนี้มันก็แบ่งนะครับระหว่างธุรกิจประกันชีวิตกับธุรกิจประกันวินาศภัยเพราะมันเป็นคนละพรบกันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลกันคนละพรบถึงแม้จะอยู่ภายใต้คอพเหมือนกันนะครับและเวลาบริหารก็จะแตกต่างกันเพราะว่าใช้คนละพรบเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องตกใจกลัวระหว่างที่ว่าประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยเนี่ยจะโดน domino effect ด้วยกันไหมจริงๆมันคือเป็นการบริหารคนละ portfolio แม้แต่เงินกองทุนดำรงหรือว่ากองทุนประกันนะครับของวินาศภัยก็แตกต่างกับกองทุนประกันของชีวิต เวลาจะใส่เงินสมทบเข้าไปก็แตกต่างกันเหมือนกัน นะฮะก็เดี๋ยวนะกปวนะครับคือกองทุนประกันวินาศภัยเองเนี่ยก็เป็นการสมทบเงินจากธุรกิจประกันวินาศภัย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นฝั่งของกองทุนประกันของชีวิตเองเนี่ยก็จะเป็นเงินสมทบของฝั่งของประกันชีวิตก็แยกกันคนละกองอยู่เหมือนกันครับ